สวัสดีค่ะ พบกันวันนี้อีกวันหนึ่งนะคะ กับวรดาผ้าครามนะคะ วันนี้วรดาผ้าครามก็จะมารีวิว สินค้าสวยๆงามๆนะคะ เป็นผ้าพันคอเล็กในราคาพิเศษพรีเมียมนะคะ เราจะเอามาลดหลั่นนะคะลดหลั่นสมนาคุณพ่อแม่พี่น้องช่วงใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ อีกไม่กี่วันก็เป็นพุทธศักราชใหม่แล้วนะคะ จากราคา 250วรดาเอามาพิเศษในเพียงผืนละ200 บาทนะคะ200 บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้วรดาจะยกเลยนะคะ number 1นะคะ สวยงามนะคะ อันนี้ผ้าสีตะกอเนื้อแน่นนะคะ ตัวนี้ อันนี้จะออกเป็นเนื้อแน่นนะคะ สีตะกอทั้งทางพุ่งทางยืนนะคะ แต่เป็นเนื้อแน่นนะคะ สวยงามนะคะ จากราคา 250วรดาพิเศษให้เลยผืนละ200นะคะ ท่านดูดีๆนะคะผืนละ200 บาทเท่านั้นนะคะ แคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอได้โทรหาวรดาได้นะคะวรดาขายในลดหลั่นลดหลั่นลดหลั่นนะคะ พิเศษพิเศษพิเศษนะคะผืนละ200 บาทเท่านั้นนะคะ200 บาทเท่านั้นค่ะ สวยทุกผืนนะคะ สินค้าสวยทุกผืนนะคะ ลายนี้ก็มีหลายผืนนะคะ number 2 number 1นะคะนี่สวยงามนะคะ number 1สวยสวยงามจริงๆนะคะ สวยงาม มีหลายลายนะคะ ขายในราคา200 บาทนะคะ number 1นะคะ number 1เช่นเคยนะคะ number 1เช่นเคยนะคะ200 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้อง200 บาทเท่านั้นพื้นยาวนะคะ ไปฝากไปต้อนวรดาห่อถุงแก้วให้ฟรีเลยนะคะ200 บาทนะคะ ไปห่อถุงแก้วงามๆมีโลโก้ผ้าครามให้ด้วยนะคะ เพียงผืนละ200 บาทนะคะ พิเศษพิเศษนะคะผืนละ200 บาท สวยงามนะคะ สวยงามมีหลายผืนนะคะ ลายเดียวกัน number 1มีอยู่ทั้งหมด3ผืนนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ3ผืนนะคะ อันนี้คือ number 1นะคะ ต่อมาก็เป็น number 2นะคะ number 2อันนี้เป็นเนื้อแน่นนะคะ เนื้อเรียบเนื้อแน่นนะคะ ลายสายฝนนะคะ สายฝนสายฝนเนื้อละเอียดงามนะคะวรดายังคงขายในราคาพิเศษนะคะผืนละ200 บาทนะคะ อันนี้เป็น number 2นะคะ number 2นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number 2นะคะ number 2สวยงามนะคะ ดูลายนะคะ อันนี้ริมขาวนะคะ อันนี้ริมคามนะคะ ดูดีๆนะคะ แต่ละลายแต่ละผืนไม่เหมือนกันนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number 2 200 บาทนะคะ200 บาทเท่านั้นนะคะ สวยงามนะคะ สวยงามจริงๆนะคะผืนละ200 บาทเท่านั้นนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะผืนละ200 บาทเท่านั้นค่ะ สวยงามทุกผืนเนื้อละเอียดงามเลยนะคะ เนื้อละเอียดงามจริงๆนะคะผืนละ200 บาทนะคะผืนละ200 บาทอันนี้ก็ยังเป็น number 2อยู่นะคะ number 2อยู่นะคะผืนละ200 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ200 บาทดูลายดีๆนะคะงามนะคะงามนะคะลายสายฝนนะคะเนื้อแน่นละเอียดงามมากนะคะ number 2ผืนละ200 บาทนะคะ โอเคนะคะต่อมาก็เป็น number 3นะคะ number 3นี่ก็เป็นสายฝนเหมือนกันนะคะแต่สายฝนตัวนี้จะมีอยู่ตรงกลางนะคะนี่เห็นไหม นี่ค่ะตรงกลางแต่ตัวนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะจะออกคนละลายนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะต้องดูดีๆนะคะไม่ได้ใช่ว่าจะเป็นลายเดียวกันนะคะคนละลายนะคะ number 3 200 บาทเหมือนเดิมนะคะ200 บาทพิเศษให้นะคะลดหลั่นให้พิเศษพิเศษเลยนะคะ200 บาทนะคะ ผล2ละ200 บาทนะคะ สวยงามนะคะสวยทุกผืนเนื้อละเอียดงามมากนะคะเนื้อละเอียดงามนะคะมีหลายผืนด้วยนะคะ number 2นี่มีอยู่ 3-4 ผืนนะคะท่านจะเอาลายผืนก็ได้นะคะหรือว่าท่านจะเอาลายละผืนก็ได้นะคะพี่น้องค่ะมีหลายผืนนะคะ สวยค่ะสวยจริงๆนะคะฝากพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอนะคะ number 3นะคะ number 3 number 3 number 3นะคะมีหลายผืนนะคะอันนี้ก็ number 3นะคะเหมือนกันนะคะ number 3สวยงามนะคะ ต่อมาเป็น number 4นะคะแต่ number 4นี้มีอยู่แค่ผืนเดียวนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะมีอยู่ผืนเดียวนะคะ มีผืนเดียวนะคะดูลายดีๆไม่เหมือนกันนะคะนี่นะคะอันจะมีเส้นเป็นเส้นเส้นอันนี้คือ number 4นะคะ number 4เรามีอยู่ผืนเดียวนะคะเพราะว่าสินค้ามาคะเขาคะลายกันนะคะ number 4นะคะ มีอยู่ผืนเดียวนะคะ number 4นะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะแคปหน้าจอดูได้นะคะแคปหน้าจอได้นะคะ number 4นะคะมีผืนเดียวนะคะรุ่นนี้นะคะ งามนะคะเนื้อละเอียดสวยงามจริงๆนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ สวยงามมากนะคะ ต่อมาก็เป็น number 5นะคะ number 5ก็สวยค่ะมันออกสีชมพูลายสายฝนเหมือนกันนะคะแต่มีเส้นกลางสายฝนนะคะเหมาะสำหรับสุภาพบุรุษนะคะ number 5นะคะสุภาพสตรีก็สวยนะคะอันนี้ number 5นะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ number 5นะคะ200 บาทเท่านั้นนะคะ number 5 200 บาทเท่านั้นนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ number 5นะคะ Number 5นะคะ200 บาทนะคะ number 5สีสวยค่ะมีสายฝนอยู่ในตัวเลยนะคะ สวยมีหลายผืนนะคะ number 5พ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ นี่ค่ะงามนะคะ สวยซื้อไปฝากไปต้อนนะงามจริงๆนะคะอันนี้คือ number 5นะคะ อันนี้ก็ number 5นะคะนี่ก็ number 5นะคะ number 5นะคะตัวนี้ก็ number 5นะคะ อันนี้ก็ number 5นะคะพ่อแม่พี่น้อง เอาได้หลายผืนนะคะรับได้หลายผืนนะคะไปฝากไปต้อนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะไปฝากไปต้อนได้นะคะ number 5นะจ๊ะ number 5ค่ะ ต่อมาก็เป็น number 6นะคะ number 6ก็สวยนะคะ number 6ก็สวยค่ะเพราะว่า number 6นี่จะออกเป็นสีน้ำตาลล้วนนะคะน้ำตาลสีครามนะไม่มีสายฝนนะคะเห็นไหมคะสีครามเข้มเลยนะคะเข้มงามจริงๆนะคะ number 6นะคะ number 6นะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะสินค้ามีหลายเบอร์นะคะ number 6นะคะตั้งแบบนี้หรือเปล่าโอเค number 6นะคะ number 6นะคะ200 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ200 บาทเท่านั้นนะคะ200 บาทเท่านั้นนะคะแคปหน้าจอซื้อฝากซื้อต้อนได้นะคะใกล้ปีใหม่แล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ number 6นะคะ เนื้อดีเนื้องามงามค่ะหอมคามเลยนะคะคามแท้ของดีจังหวัดสกลนครคามแท้ๆนะคะจากต้นคามนะคะ อันนี้ก็ number 6นะคะคามแท้ๆของดีนะคะของดีจังหวัดสกลนครนะคะจังหวัดสกลนครเรานะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ number 6นะคะ อันนี้ก็ number 6นะคะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ number 6นะคะอันเดียวกันนะคะ number 6นะคะ number 6สวยงามนะคะสวยงามจริงๆนะคะ number 6ค่ะสวยงาม แล้วเราก็มาเป็นลายนี้นะคะ เป็นลายนี้งาม number 7นะคะ number 7นะคะ เรายังคงขายอยู่ราคาเดิมรอบที่แล้วเราก็มานะคะแต่มันหมดไปแล้วนะคะหมดไปแล้วเราก็เอามาขายใหม่นะคะสั่งมาใหม่ number 7 200 บาทเหมือนเดิมนะคะ200 บาทเหมือนเดิมพิเศษพิเศษให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะคะ number 7นะคะ200 บาทเท่านั้นนะคะเป็นลายสก๊อตเล็กค่ะหายากนะคะจริงๆตัวนี้ต้องไปขาย250นะคะแต่ช่วงนี้เราพิเศษช่วงปีใหม่นะคะพิเศษค่ะ number 7นะคะ นี่ค่ะลดหลั่นกันเลยนะคะ สินค้าเรามีตลอดนะคะ สินค้าเรามีนะคะ เรามีพร้อมขายนะคะ มีตลอดนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ เรามีพร้อมขายเรามีตลอดนะคะ สินค้าเรามีนะคะ ไม่ใช่ว่าเรายกขึ้นมาแล้วเราไม่มีสินค้านะคะ เรายกขึ้นมาแล้วเราพร้อมขายนะคะ เมื่อท่านต้องการพร้อมซื้อท่านได้สมใจนะคะ ท่านไม่ผิดหวังนะคะ ท่านไม่ผิดหวังนะคะ ถ้าท่านทักมาท่านบอกว่ารับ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 โอเคโอเคก็ได้เลยนะคะ ไม่ใช่ว่าทักมาวันนี้2 วันมาอ่านอีก มันก็ไปแล้วนะคะ เพราะทุกคนก็อยากได้ของดีๆงามๆสวยๆกันทุกคนนะคะ ฝากท่านด้วยนะคะว่าการที่เราจะเอฟของเราต้องเร็วนะคะ ต้องเร็วต้องบอกให้ด่วนเลยนะคะ ในการโอนเงินไม่ใช่ปัญหานะคะ เพียงแต่กติกาคือโอนก่อน ท่านจะบอกว่าเออเอาขอโอนวันหลังวันพรุ่งนี้ก็ได้ไม่เป็นไร แต่เราต้องถือสัจจะและสัญญาในคำตกลงกันนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง มีความสุขกับการซื้อของกับช่อง YouTube ร้านวรดาผ้าครามนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะอ๋อสุดท้ายฝากดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณ